สำนักงานชลประทานที่ 8 จัดงานเกษียณอายุราชการ ประจำปี พ.ศ. 2564 วันอังคารที่ 14 กันยายน 2564 เวลา 10 นาฬิกา นายเกรียงไกร ภาคพิเศษ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่
พวกเรา ชาวชนประทา
8 เป็นประธานในงานเกษียณอายุราชการ
น
ประจำปี พ.
ทำงานเพื่อแผ่นดินไท
ศ. 2564 โดยในปีนี้สำนักงานชลประทานที่
ย ภารกิจนี
8 มีข้าราชการลูกจ้างประจำ
้ช่างยิ่งใหญ่
และพนักงานราชการ
เราใส่ใจ
เกษียณอายุราชการจำนวน
เพื่อพัฒนา
58 ราย
100 กว่าปีที่ภูมิใจ
ในการนี้นายเกรียงไกรภาคพิเศษ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่
เมืองไทย ได้รุ่งเรืองมา
8 ได้กล่าวเปิดงาน จากนั้นร่วมมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้เกษียณอายุราชการประจำปี
แหล่งน้ำเรารู้คุณค่า
พ.ศ.
เร่งพัฒนาเพื่อเราชาวไทย
2564
เราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐานบูรณาการเพื่อประชาชนกรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสาน เชี่ยวชาญงานที่ทำนำประโยชน์สู่ประชาชน
โอกาสนี้ได้กล่าวแสดงความยินดีกับผู้เกษียณอายุราชการ ที่ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่จนครบวาระเกษียณอายุราชการในปีนี้
100 กว่าปีที่ภูมิใจ
ซึ่งทุกท่านล้วนเป็นกำลังสำคัญ
เมืองไทย ได้รุ่งเรืองมา
ที่ได้ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ให้งานชลประทานของเราเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน
แหล่งน้ำเรารู้คุณค่า
พร้อมอวยพรให้ผู้เกษียณอายุราชการ
เร่งพัฒนาเพื่อเราชาวไท
มีอายุยืนยาว สุขภาพแข็งแรง
ย เราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำ
มีสุขภาพจิต ที่ชุ่มเย็นเป็นสุข มีครอบครัวที่อบอุ่น
ทำงาน มีมาตรฐา
และมีชีวิตหลังเกษียณอายุราชการด้วยความเปี่ยมสุขตลอดไป
น บูรณาการเพื่อประชาชนกรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด
โดยมีรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 8 ผู้อำนวยการส่วน ผู้อำนวยการโครงการเข้าร่วมงาน
รับผิดชอบงา
ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่
น ร่วมมือ
8 ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
ร่วมประสา น